ONE Law Talk ใน One Law Academy ตอนนี้เรามาถึงตอนที่ 18 จาก 20 ตอนผ่านไปแล้วคือ ตอนที่ 17 จาก 20 นะครับ เป็นเรื่องตอนที่ 17 นี้เป็นเรื่องของ Family Office หรือว่าเป็นเรื่องของสำนักงานครอบครัวที่ ผมได้ฉายภาพให้เห็นแล้วว่าตอนนี้มีธุรกิจครอบครัว บางแห่งนะที่ดูแลอยู่เนี่ยสนใจเรื่องของสำนักงานครอบครัวว่าทำอย่างไร ทำไมต้องเป็นศูนย์กลางของฟังก์ชันงานต่างๆที่ดูแลครอบครัวและไปเชื่อมโยงกับธุรกิจ ดูแลเรื่องทรัพย์กงสีเงินกงสีคนกงสีสวัสดิการกงสีดูแลเอกสารกฎหมายกงสี ทำอย่างไรให้ฟังก์ชันนี้เกิดนะครับถ้าไม่เข้าใจกฎหมาย ไม่เข้าใจภาษีซึ่งย้ำว่าธุรกิจครอบครัวเนี่ยกฎหมายล้วนๆถ้าท่านไม่เข้าใจกฎหมายเลยเนี่ยท่านก็จะใช้กฎหมายเป็นตัวห้ำหั่นกัน ตัดญาติขาดมิตรเป็นมีดผ่าตัดตัดพี่ตัดน้องตัดพ่อตัดแม่ตัดลูก แต่ถ้าท่านเข้าใจ ท่านก็จะนำกฎหมายเนี่ยเป็นวัคซีนใช้ในเชิงป้องกัน ภาษีเช่นกันนะครับการที่เราใช้ Family Office เนี่ยเราทำให้การ แยกระหว่างตัว Corporate Office ตัวธุรกิจกับตัว Family Office ตัวครอบครัว มันแยกต่างหากชัดเจนจะไม่ปนกันมั่วๆเหมือนในอดีตที่ผ่านมาที่เราเห็นเวลามั่วกันแล้วมีปัญหาขึ้นศาลกันก็ไม่กล้าขึ้นศาลอีกนะครับเพราะว่ากลัวว่าระบบบัญชีไม่ถูกต้องภาษีไม่ชัดเจน เดี๋ยวพอมีคดีกันปั๊บเดี๋ยวกรมสรรพากรก็เข้ามาแทรกตรงกลางนะครับเหมือนหลายครอบครัวที่พอมีปัญหากันปั๊บหลังจากจบเรื่องในครอบครัวปั๊บกรมสรรพากรก็มาเลยนะแล้วก็เสียภาษีอีกเพราะว่าทำเรื่องภาษีไว้ไม่ถูกต้องนะครับ ในตอนที่ 18 ตอนนี้จาก 20 ตอน เป็นเรื่องของ ธุรกิจครอบครัวที่มีปัญหาด้านกฎหมายมีปัญหาด้านภาษี นำกรณีศึกษานำ case study มาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับก็ยังอยู่ใน One Law Talk ที่ One Law Academy เนี่ย ไปทำ In-House Training ให้กับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน LH Fund นะฮะให้ความรู้เกี่ยวกับธุรกิจครอบครัวเนี่ยมีกฎหมายมีภาษีเกี่ยวข้องอย่างไรแล้วก็ ศึกษาในเชิงปฏิบัตินะครับว่า บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนที่เวลาท่านไปดูแลลูกค้าที่เป็นกลุ่ม High Net Worth กลุ่ม Wealth นะครับ ท่านจะต้องสื่อสารกับเขาอย่างไรคุยกับเขาเรื่องอะไรเขาสนใจเรื่องอะไรกังวลเรื่องอะไรนะครับ อย่างในตอนนี้ยกตัวอย่างเลยเรื่องแยกกงสี แยกกงสีแยกหุ้นแยกทรัพย์สิน วิธีการแยกก็ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจเหมืองแร่นะครับอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะธุรกิจเหมืองแร่เนี่ย ก็รับสืบทอดกิจการต่อมาจากพ่อแม่นะครับปรากฏว่าพี่น้องบริหาร ได้ไม่เหมือนกันนะครับก็แยกกันวิธีการแยกกันทำไมครับ ก็เข้าใจว่าคงมีคนแนะนำแหละนะครับ ซึ่งก็พอแนะนำเสร็จแล้วก็มีปัญหานะในเรื่องของเลี่ยงภาษี วิธีการแนะนำก็คือซื้อขายหุ้นกันก็ไม่ได้เพราะว่า 1 ไม่มีเงินซื้อ 2 ราคาก็ไม่อยากจะ ได้ราคาที่ต่างฝ่ายต่างเสนอมานะฮะ ปรากฏว่าครอบครัวก็เลยเลือกที่จะลดทุนบริษัท ลดทุนเพื่อเอาหุ้น ของพี่น้องแยกออกไปยกตัวอย่างเช่นมีพี่น้องถือหุ้นกัน 50-50 ก็ลดทุนด้วยการตัดหุ้นน้องออกไป 50 เมื่อลดทุนตัดหุ้นน้องไป 50 นั่นหมายความว่างบดุล สินทรัพย์เท่ากับหนี้บวกทุน ทุนหายไปครึ่งหนึ่งสินทรัพย์ก็ต้องหายไปด้วยนะครับสินทรัพย์ต้องหายไปด้วยปรากฏว่า วิ <coughs> ธีการจัดการคือเงินไม่มีนี่นะครับ มีอะไรครับมีทรัพย์สินคือที่ดินที่เป็นคลังสินค้า ก็เลยใช้วิธีการโอนที่ดินซึ่งเป็นคลังสินค้านั่นแหละคือทรัพย์สิน ให้กับฝั่งที่ลดทุนถูกตัดหุ้นทิ้งตามกฎหมายบริษัทเนี่ยลดทุนทำได้2แบบนะ1คือลด par value มูลค่าหุ้นที่ตราไว้กับลด ทุนคือหุ้นถูกตัดทิ้งออกไปก็ตัดหุ้นน้องชายออกไปเมื่อทุนหายไปครึ่งหนึ่งทรัพย์สินก็ต้องหายตามไปด้วยไม่งั้นงบจะไม่ดุลจะไม่ balance sheet นะครับ <coughs> วิธีการ จะโอนตัวที่ดินคลังสินค้าที่เป็นคลังเก็บแร่ให้กับ <coughs> น้องชายที่ถูกลดทุนตัดหุ้นทิ้งนั้นก็คือ ไปจดทะเบียนโอน ที่ดินที่กรมที่ดินสำนักงานที่ดินก็รับจดทะเบียนก็หักภาษีหน้าที่จ่ายไว้เก็บภาษีธุรกิจเฉพาะเก็บค่าธรรมเนียมโอนอะไรไว้เรียบร้อยแล้วก็นำภาษีส่งกรมสรรพากรนะครับแต่สุดท้ายครับไม่ได้นำ ตัว ค่าโอนขายที่ดินมาถือเป็นรายได้บริษัทพูดง่ายๆไม่เอารายได้มารวมนะครับ2ไม่เอารายจ่ายหรือไม่เอาเครดิตภาษีที่ถูกหักภาษีในที่จ่ายไว้ 1% ไม่นำภาษีธุรกิจเฉพาะ 3.3% มาหักเป็นรายจ่ายนะครับพูดง่ายๆหลบทั้ง รายได้และ หลบทั้งรายจ่าย <coughs> คนทำหรือคนแนะนำเนี่ยต้องมีความรู้พอสมควรแต่ว่าความรู้เนี่ยอาจจะไปไม่สุดละเพราะว่าจริงๆพอไม่แจ้งรายได้ก็คือเลี่ยงภาษี นะครับ พอไม่นำรายจ่ายหรือไม่นำ tax credit มาใช้ประโยชน์ก็คือ ชัดเจนเลยหลบหมดหลบล่างหลบบนหลบรายได้หลบรายจ่ายนะครับอันนี้เป็นคำพิพากษาฎีกาที่ศาลตัดสินมาในปี 2559 สุดท้ายกรมสรรพากรก็ไปเจอต้องไม่ลืมนะครับ เวลาท่านทำธุรกรรมที่กรมที่ดินเนี่ยกรมที่ดินเนี่ยเก็บภาษีแทนกรมสรรพากรหลายเรื่องนะ1ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา 2ภาษีเงินได้บริษัท3ภาษีธุรกิจเฉพาะ4อากรสแตมป์ กรมที่ดินเก็บแล้วก็นำส่งกรมสรรพากรกรมสรรพากรก็มีข้อมูลเหล่านี้แล้วท่านจะหลบจะเลี่ยงได้ยังไง ในเมื่อข้อมูลเหล่านี้ถูกส่งไปยังกรมสรรพากรกรมสรรพากรก็รอครับ นะและยังไม่พอนะครับกรมสรรพากรยังมีข้อมูล ที่บริษัทที่ลดทุนต้องไปจดทะเบียนลดทุน ที่ กระทรวงพาณิชย์นะฮะกรมสรรพากรก็จะมีข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ด้วยว่าบริษัทนี้ลดทุนแล้วเกินกว่าเงินลงทุนไหมนะครับหรือเกินกว่ากำไรไหมนะกลายเป็นว่านำกำไรออกหลังบ้านหรือเปล่านั่นหมายความว่าถ้าบริษัทนั้น มีกำไรคือ book value เป็นบวก เวลาท่านลดทุนแล้วลดทุนไม่เกินไปกว่ากำไรเท่ากับกำไรออกหลังบ้าน อันนี้ต้องเสียภาษีในฝั่งผู้ถือหุ้นนะ แต่ใน case study ในกรณีพิพาทนี้เป็นกรณีที่ บริษัทมีปัญหากับกรมสรรพากรเพราะว่าบริษัทไม่บันทึกรายได้ ไม่เอารายจ่ายไม่เอา tax credit มารวมคือหลบหน้าหลบหลังหลบบนหลบล่างเลย นะคะกรมสรรพากรก็ไม่เจอก็มีคดีแล้วก็แพ้นะครับแพ้นี่ ศาลตัดสินมาเกือบ10 ปีละ เกือบ10 ปีแล้วยังไม่มีคดี ของตัวผู้ถือหุ้นซึ่งเป็นน้องที่ได้มูลค่าหุ้นที่ลดทุนออกไป ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมว่าคงไม่มีคดี เพราะรู้ว่าพลาดคดีบริษัทแล้วคดีภาษีบริษัทพลาดนะก็คือไม่อยากจะมีคดีภาษีบุคคลที่เป็นพี่น้องที่จะมี เปิดด่านอีกเปิดศึกอีกด่านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ลดทุนตัดหุ้นทิ้งนะครับ แล้วก็แยกกงสีถือว่าเลี่ยงภาษีนะครับ อีกกรณีหนึ่ง นะ บริษัทโฮลดิ้งของครอบครัวนะอันนี้ครอบครัวใหญ่นะครับ มีกำไรสะสมนะครับ แล้ว ปรากฏว่าเขาไปลดทุนนะอันนี้เป็นคดีที่ผู้ถือหุ้นมีคดี ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็น กรณีบริษัท มีคดีภาษี ถัดมาเนี่ยปี 2559 เหมือนกันเป็นอีกคดีหนึ่งคนละคดีนะเป็นกรณีที่มีการลดทุนแล้วเอากำไรออกหลังบ้านแทนที่จะจ่ายปันผล แทนที่จะจ่ายปันผลต้องไม่ลืมว่ากฎหมายภาษีเนี่ยมีเงินได้ประเภทหนึ่งที่เรียกว่าเงินได้ที่เป็นเงินลดทุนของบริษัทในส่วนที่จ่ายไม่เกินกว่ากำไร และเงินที่กันไว้รวมกัน พวก legal reserve provision ทั้งหลายนะที่ตั้งไว้เนี่ยนะครับนี่คือเงินที่กันไว้รวมกัน ท่านไม่จ่ายเงินปันผลออกหน้าบ้าน ท่านมาจ่ายเงินลดทุนออกหลังบ้าน กลายเป็นว่า เงินลดทุนนั้นถ้าจ่ายไม่เกินกว่ากำไร ก็เท่ากับท่านเอากำไรออกหลังบ้าน เสียภาษีไม่ใช่ 10%เหมือนเงินปันผล เสียภาษี แบบอัตราก้าวหน้าปัจจุบันคือ 5-35%ถ้าเป็นในอดีตเนี่ยคำพิพากษาฎีกาปี 59 เนี่ย ถ้าเป็นในอดีตเนี่ย 5-37%สูงสุดนะแต่ปัจจุบันเนี่ย 5-35%นะครับนะเพราะงั้นสิ่งที่เราจะต้องระวัง ธุรกิจครอบครัวเวลาทำเรื่องกฎหมาย เวลาทำเรื่องภาษีหนีไม่พ้นว่า ต้องเข้าใจพื้นฐานกฎหมายก่อน ต้องเข้าใจเรื่องภาษีก่อนนะครับนะเพราะงั้นถ้าท่านไม่เข้าใจเนี่ยท่านทำผิดกฎหมายบริษัทด้วยนะ ท่านทำผิดเรื่องภาษีเงินลดทุนด้วยนะครับอันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าท่านสนใจเนี่ยผมแนะนำให้ย้อนไปฟังนะครับใน One Law Talk ก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นตอนต้นๆนะครับ เป็นเรื่องบริษัทโฮลดิ้งเสียภาษีอะไรนะครับ แล้วก็อย่าตั้งบริษัทโฮลดิ้งเดียว เพราะว่าอาจจะพลาดภาษีหลายเรื่องนะครับ เสี่ยงถูกฟ้องร้องมีกฎหมายหลายตัวที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ถ้าท่านใช้โฮลดิ้งเดียวทำทุกเรื่องเนี่ยความเสี่ยงก็กระจุกนะครับ แนะนำว่าท่านมีทางเลือกให้ใช้โฮลดิ้งหลายแบบเพื่อจะกระจายความเสี่ยงไปในโฮลดิ้งแต่ละประเภทนะครับ อย่าลืมว่าโฮลดิ้งมี 5 แบบนะสำหรับธุรกิจครอบครัวนะครับอ่ะดูต่อนะครับ ถัดมาครับ ถัดมาก็เป็นกรณี ของ บริษัทโฮลดิ้ง ชื่อดังเลยนะฮะธุรกิจหลักของเขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เป็นอาหารนะฮะเงินสดเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็กำไรก็เริ่มไม่ค่อยดีละแต่เงินสดเยอะนะครับเพราะว่าไม่ได้ลงทุนอะไรขยายใหม่นะครับนะปรากฏว่าเขามี holding ของเขานะครับแล้วก็ เขาอยากจะเอาเงินออกจากบริษัท holding หลายร้อยล้านกำไรสะสมเนี่ยปรากฏว่า ก็ไม่ได้ปันผลออกมานะเพราะว่าพอปันผลออกมาเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือภาษีหักหน้าที่จ่าย 10% แต่ว่าภาษีหักหน้าที่จ่ายเงินปันผล 10% เนี่ย dividend tax เนี่ย บุคคลธรรมดาเลือกที่จะจบเป็น final tax ได้ เลือกจบได้ไม่ต่างจากดอกเบี้ย เสียภาษีหักหน้าที่จ่ายไปแล้ว 15% ก็เลือกที่จะ จบได้แต่ปรากฏว่าครอบครัวนี้เขาไม่ได้ใช้ holding ปันผลออกมาครับเขาใช้ลดทุนครับ ลดทุนเมื่อลดทุนแล้ว บริษัท holding ของครอบครัวเนี่ยมีกำไรสะสมคืองบเป็นบวกเลยครับนะฮะ book value เป็นบวกแสดงว่ากำลังเอาตัวกำไรออกหลังบ้านนะครับอันนี้เป็นคดีใหม่ๆเลยปี 2564 ที่ศาลท่านตัดสินมานะครับนี่ถ้าท่านสนใจแนะนำนะครับท่านสามารถจะเข้าไปค้นคำพิพากษาฎีกาโดยเฉพาะในเรื่องคดีภาษีหรือคดีที่เป็นเรื่องกฎหมายล้วนๆของธุรกิจครอบครัวได้ในเว็บไซต์ของศาลฎีกา www.supremecourt.or.th ย้ำว่า .or นะครับไม่ใช่ .go นะครับอันเนี้ยดูดีๆนะฮะว่าเวลาจะใช้เนี่ยมีคนทำผิดทำพลาดมาเยอะนะครับผิดพลาดไปเยอะอ่ะดูอีกเคสหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องของบริษัทโฮลดิ้งเหมือนกันเป็นแม่นะครับ ไปลดทุนในบริษัทลูกไม่ได้ลดทุนตัวเองนะลดทุนในบริษัทลูกที่ตัวเองไปลงทุนอยู่นะครับแล้วก็หุ้นก็หายไปหุ้นก็หายไปปรากฏว่าคดีนี้เนี่ยถึงขนาดว่าศาลฎีกาตัดสินกันในปี 50 นะครับ 17 ปีมาแล้วนี่ปี 2567 นะ ต้องใช้ที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกาวินิจฉัยเรื่องนี้ก่อนหน้านี้ผมเคยคุยเรื่องนี้ไปแล้วเรื่องว่าบริษัทโฮลดิ้งเสียภาษีอะไรแล้วก็ผิดพลาดเยอะนะครับ ก็จะเห็นว่าธุรกิจครอบครัวที่ถ้าไม่เข้าใจกฎหมายไม่เข้าใจภาษีถึงขนาดที่ศาลฎีกาท่านต้องประชุมใหญ่ใช้ผู้พิพากษาหลายสิบคน มาร่วมประชุมร่วมกันแล้วก็ตีความกฎหมาย ใช้คำว่าตีความกฎหมายเคสนี้เป็นกรณีของการที่ใช้ผลขาดทุนที่ยังไม่ได้รับรู้เรียกว่า unrealized loss มาหักเป็นรายจ่ายทางภาษีซึ่งหักไม่ได้ ลดทุนแล้วท่านยังไม่ได้ขาดทุนจริงๆท่านยังเป็นแค่ unrealized loss คือยังไม่ได้รับรู้ผลขาดทุนจนกว่าท่านจะขายไปปรากฏว่าท่านขายหุ้นนั้นได้ยังไง ท่านไม่มีหุ้นให้ขายแล้ว นะครับเพราะว่าหุ้นท่านถูกลดทุนโดยการตัดหุ้นทิ้งนะครับทางออกทางเลือกก็น่าจะไปมองเรื่องของการลด par value ให้หุ้น ทุกๆหุ้นยังเหลืออยู่พอที่จะขายออกไปได้นะครับไม่งั้น เวลาท่านถูกยกเลิกหุ้น cancel ใบหุ้นไปแล้วเนี่ยท่านไม่มีหุ้นในมือแล้วท่านจะ ขายออกไปได้ยังไงอันนี้ก็เป็นทางเลือกตามกฎหมายบริษัทจำกัดนะครับว่าท่านสามารถจะลดทุนแบบลดพาหรือลดทุนแบบ ลดจำนวนหุ้นตัดทิ้งไปนะครับอันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่ธุรกิจครอบครัวเนี่ยมีปัญหานะครับก็เรามาถึง ตอนที่ 18 จบแล้วนะครับ ก็ One Law Talk ใน One Law Academy เนี่ยกำลังงวดเข้ามาแล้วครับ ใกล้จะจบตอนของ In-House Training ที่ทำให้กับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนนะครับ แล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยผมมีไปบรรยาย In-House Training ให้หลาย ๆ ที่นะครับ ไม่ใช่แค่ธุรกิจครอบครัวเท่านั้น บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ก็มีนะครับ ธุรกิจที่เป็นต่างประเทศก็มีนะครับ หลาย ๆ เรื่องเดี๋ยวจะพยายามนำมาวิเคราะห์นำมาแบ่งเป็นตอน ๆ นะครับ เพื่อจะ ให้คนที่ 1 ไม่ว่างนะครับ 2 มีเวลาไม่พอได้เลือกใช้เวลาว่างของท่านในการฟังนะครับ One Law Talk ใน One Law Academy เข้ามาใกล้จะถึงตอนที่ 230 แล้ว พยายามจะทำให้ถึงสิ้นปี 2567 นี้ ไปแตะ 300 ตอนให้ได้นะครับ แล้วก็เป็นความท้าทายใหม่ๆ ในปี 2568 ที่จะค่อยๆ ขยับขยับขยับให้เป็น 400 500 ตอนด้วยหัวข้อที่หลากหลาย เนื้อหาที่แตกต่างนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตาม One Law Talk ใน One Law Academy ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ